ขอแสดงความเสียใจ ในการจากไปของ พระเอกในดวงใจนะคะ คุณอาสมบัติเมธานี ซึ่งเป็น พระเอก คนคนแรก ก็ว่าได้ที่เป็นพระเอกที่ พี่กริน ชอบมาก เป็นพระเอก ที่รู้จัก อันดับที่สองไหมหรือหรือพอๆมาพร้อมๆกับคุณ คุณคุณลุงมิตรชัยบัญชาเนาะ มิตรชัยบัญชาเสร็จแล้วก็ แล้วก็มาคุณสมสมบัติเมธานีเนี่ยเนี่ยบอกแล้วพี่กรินทันนะคะถ้าถ้าถ้าทันถ้าท่านใดทันนี้ก็แปลว่า รุ่นอสวค่ะ อาวุโสโอเคนะคะ ค่ะโอ้ขอโทษค่ะ จริงๆแล้วเอ่อรู้สึกแบบ ซึมๆเศร้าๆนะคะ ในวันฝนตกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีข่าว วงการบันเทิงที่ต้องสูญเสีย ศิลปินแห่งชาตินะคะ คุณอาหรือคุณลุงสมบัติเมธานีเนี่ยท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนะคะ ท่านได้จากไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติ กับทุกท่านนะคะ กับชาววงการบันเทิงทุกๆท่านนะคะที่ได้สูญเสีย คุณอาก็ไม่รู้จะเรียกคุณอาหรือคุณลุงเนาะคุณอาสมบัติเมธานีนะคะ ขอให้ท่านไปสู่ สุคติสู่สวงสวรรค์ แล้วก็ ขอเป็นคลิปนี้เป็นการไว้อาลัยให้กับ คุณอาสมบัติเมธานีนะคะ คนเราเกิดมามีพบก็มีจาก มีเกิดก็มีลา ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ ให้ดีนะคะสุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจ โชคดีมีชัยปลอดภัยทุกประการ อายุยิ่งยืนนานแสนนานเถิด สาธุ สวัสดีค่ะ